โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ในหน้าเกมของ The Queen Banquet นะครับผม มา งานเลี้ยงของราชนีนะครับไม่ได้มาเล่นนานนะครับเกมนี้นะ ก็เพิ่งมาเล่นนะครับ ก็เกมนี้ก็มีคุณขอมานะครับคุณ วิภาดีนะครับ ขอมาอีกแล้วนะครับขอเกมนี้หน่อยป๋าจัดให้หน่อย ก็ยินดีครับผมจัดให้เลยนะครับ มาทุนน้อยผม900นะครับไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ ก็ลองมาดูกันครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยซื้อนะผู้ชมเดี๋ยวลองเชิงก่อน30รอบนะ มาหมุน8เบ็ด8นะ มันก็จะงงๆหน่อยนะท่านผู้ชม ไม่ค่อยได้มาเล่นนะฮะสวยครับ มันฝรั่งไม่ลงนะ ถ้ามันฝรั่งลงแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตก สวย โอเคโอ้โหมาฮะ วายมาแบบนี้ไหลต่อมาดิครับสวยคิวแถวแรกมา วายสวย เฮ้ยแนววายมาสวยนะผู้ชมตัวอักษรนะ มันมาสวย เอาดิ โหทุน900นี่กำไรต้องมาอย่างน้อย 2-3 พันนะ แต่จะแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ วัดใจเชิงดู30รอบโอ้โหไหลต่อเนื่องคอมโบโคตรสวย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องจัด ที่เปิดคอมโบก็คือเปิดเทอร์โบก็คือมันช้านะครับถ้ามันหมุนธรรมดานะ มันจะใช้เวลานานนะผู้ชม มา จัดเลยแล้วครับ เบ็ด8นะผู้ชมลั่นๆไม่รู้จะลั่นหรือเปล่านะ เขาพูดอย่างนั้นนะครับพูดปลอบใจตัวเองนะ ตัวคูณก็คล้ายๆสาวถ้ำเลยนะผมว่านะอารมณ์เดียวกันเลยเป๊ะนะครับ ถ้าไม่มีคอมโบ จ่ายก็คือตัวคูณก็ไม่ขยับแต่สาวถ้ำมันคูณ2ไง แต่นี่มันคูณไปเรื่อยๆนะ อ่ะคูณ4มา ไหลต่อ A แถว2มา ปูอัดก็ได้อะไรวะกิมจิเหรอ เอ้ยสวยฮะจังหวะนี้สวยท่านผู้ชม288เสียดายตัวคูณน้อยไปหน่อยนะ ไม่งั้นมันไรไส้นะฮะ คูณ6ไปครับสวย เคแถว3ไม่มาครับ ยังไม่ฉายนะยังไม่ฉายมา เคแถว2แถว3ไม่มาเคมาลูกแถว3มา เคแถว3มายังไม่ฉายนะท่านผู้ชมยังไม่ฉาย โอ้โหขอบใจเธอมากนะฮะไม่แตกนะ โอ้โห400ขาดทุนยับ จัดอีกไปซ้ำฮะท่านผู้ชม ตามเลยฮะตามทุน ขาดทุนไปแล้วครับ1รอบ ผมจะซื้อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับมาดูว่า1ไม้เอ้ยกี่ไม้ว่ามันจะได้ทุนคืนนะ มาครับจังหวะนี้วายมา2ตัวสวย ไหลต่อครับราชินีสวยฮะ ไปครับเคมามีตัวเชื่อมเป็นคิวก็ได้มา โอ้โหอะไรวะไก่เหรอ คืออะไรท่านผู้ชม ตัวจ่ายแต่ละตัว มาเลยครับ ซุกี้ ซุกี้แม่หม้อรวม โอ้โหเหลือ4รอบครับคูณ7มันฝรั่งแถวแรกไม่มา เฮ้ยมันไม่ค่อยจ่ายนะแต่ว่าคอมโบก็ไหลอยู่นะท่านผู้ชมแต่จ่ายตัวถูกกว่า เอาดีครับ เสียดายตัวคูณนะเพราะว่ามันคูณแค่1ไปเรื่อยๆไงครับ ถ้ามันคูณแบบ2กระโดดข้าม3อย่างเงี้ยก็โอเคนะ ตัวจ่ายแม่งก็แพงอยู่นะดูดิ รอบนี้น่าจะได้อยู่มั้งยังไม่ถึงกำไรนะครับ ยัง500กว่าเองเลย จ่ายไหม อุ้ยสวยฮะ กำไรมาแน่นอนนะผู้ชม สวย กำไรมา71สู้ต่อมา อุ้ย6ตัวฮะ scatter 6ตัว มานะครับเต็มแผงครับ โอ้ยมีตัวคูณนะน่าจะสวยงามเมื่อกี้นะจังหวะเมื่อกี้นะ มันได้34นะผู้ชม <coughs> จะได้ตัวคูณไม่มีนะ ถ้ามันคูณ1อย่างงี้ถ้ามันคอมโบต่อเนื่องผมว่ามันไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่ามันจะเก็บตัวคูณไหลไปยาวเรื่อยๆไงแต่นี่คือตัวคูณแม่งไม่จ่ายนะ แม่งไม่ให้อ่ะดูดิ มาเนี่ยครับสวยได้ A มา J แถว2มาลูก J แถว2ลูก J แถว2ไม่มานะ คอมโบไปดีแต่มันไม่จ่ายอะท่านผู้ชม คูณ7มา6รอบฮะ จะรอดไหม อุ้ยมาหรือเปล่าของฟรีซ้ำ โอ้มันลงทีละ2บล็อกนะบล็อกทีละ2ตัวนะ ไม่มาว่ะ อุ้ยมีโอกาสอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่ มาไหม ไม่ลงนะฮะ ขันโตกไม่มาครับแถวแรก ขอบใจเธอมากฮะเยี่ยมท่านผู้ชม โอ้โหมาซื้อหนึ่งรอบครับเดี๋ยวเบ็ดเองเลยท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วแบบนี้นะ ดูอาการดูทรงแล้วครับไม่แตกเลย มาเริ่ม <coughs> สวย มันไม่ต่อเนื่องเห็นไหม ได้อยู่ เอาดิ โอ้โหเคแถวแรก มาอีกนะครับเอนี่จ่ายดีนะ อุ้ยเอาเรื่อง คูณ5มาคูณ5แล้วอ่ะเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆลูก จ่ายไปคิวมาคิวแถว2ได้วายมาจังหวะนี้สวย ล็อกมา อุ้ย เอาตัวแพงหน่อยตัวถูกพอก่อน สวย คูณ9เหลือ2รอบ โอ้โห ผมว่ามันหนักใจตัวคูณนี่แหละท่านผู้ชมมันคูณน้อยเกินนะ ดูดิ3ตัวนะครับ scatter โอ้ ว้า bet เองนะครับ bet 30ท่านผู้ชมจัดไป30รอบ ไม่ไหวว่ะซื้อไม่เข้าอุ้ย1,000เฮ้ยเอาว่ะ เชี่ย ไหลนอกนะท่านผู้ชม กำไร500ครับตอนนี้ โอ้โหเอาว่ะไหลนอก ผมนะอึ้มเลยฮะท่านผู้ชม มานะครับให้มันหมดรอบไปสู้ต่อ เฮ้ยเผื่อมันได้นะ เฮ้ยรู้อย่างงี้แม่งเบ็ดแต่แรกก็จบนะฮะ ซื้อเสียเวลาทำไมท่านผู้ชม ดูดิ เอาเลยครับเต็มแผงเลย เต็มจอเลยครับ โอ้โห โอ้โหสวยนะ สวยนะท่านผู้ชม เอาดิครับ ประมาทมันดิโอเคครับเลิกเลยแล้วกันนะผู้ชมกำไรก็อยู่ที่200นะครับไม่เป็นไรครับเพราะปั้นเหมือนกันต่อเพราะว่าเกมนี้ไม่แตกนะครับก็ถือว่าไหลนอกก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ไม่เสียครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ